สวัสดีครับผม มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูบ้านๆอีสานพลัดถิ่นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้กินก็รอติดตามเบิ่งไปทีละขั้นตอนขั้นตอนนะครับพร้อมวิธีการเฮ็ดแบบ เฮ็ดออกมานี่หน้าตาสดชื่นเป็นได้กินอีหลีครับผมเฮ็ดนัวๆลึกๆซดน้ำโกโก้แบบอืมซดลงไปแล้วอิ่มเอมใจอร่อยนะครับผม ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ เอาน้ำเดือดแล้วเราเติมเกลือลงไปหน่อยนึงครับผมจิจึ๊กนี่
จับเลยวะ
แล้วก็เติมรสห้างลงไปหน่อยนึงครับรสห้างเพื่อรสชาติครับรสห้างรสห้างรสห้างเนาะรสห้างรสห้าง พอมีรสชาติครับผม แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับผมตะไคร้ใส่ไปเลยครับ หัวหนึ่งพอมีกลิ่นหอม ครับผม เดี๋ยว รอน้ำเดือดอีกหน่อยครับเดี๋ยวสุกเล็กจะบาดก่อน อันนี้ก็สิปรุงแต่งเฮ็ดให้หน้าตาสวยๆนะครับผมเดี๋ยวที่ไปเบิ่งทีละขั้นตอนนะครับเนาะ เอาครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดจักหน่อยแล้วนะครับเนาะเราก็สิเติม ปลาแดกลงไปครับผมเพื่อรสชาติความหอมเนาะของอาหารอีสานนี่ก็คือขาดปลาแดกบ่ได้ครับผม ปลาแดกยังเนาะครับผม นี่ปลาแดกใส่ลงไปครับ อ๋อใส่อีกช้อนหนึ่งเจาะๆนะครับเนาะ บ่ต้องใส่หลายนะครับเดี๋ยวมันสิเป็นอันนั้น เครื่องเราก็สิบ่มีหยังแหน่ก็สิมีกระเทียมบักพริก ตำนะครับเพื่อตัดข้าว ครับ เอาน้ำเดือดแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นไข่เฮาตีใส่กระเทียมแล้วก็ตำบักพริกแห้งใส่นะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับน้ำเดือดเราก็เทลงไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอย่าเฝ้าตีครับให้มันเป็นแผ่นจักหน่อยก่อนจังตีเอาขวดลงไปขวดลงไป แล้วไว้ให้มันร้อนจักหน่อยเราจังตีตีให้มันเป็นอันนั้นบัดนี้เพราะว่าคันมันบ่ตีนี่มันสิเป็นแผ่นบักใหญ่
ความสวบสวบลง
แม่นอันนี้ใส่น้ำหลายเพื่อนะครับซดน้ำโกโก้ครับ กินยามร้อนๆซดน้ำโคตรแซ่บเลยนะ
ย่างของเรากันได้เนาะ
ตีให้มันแตกครับบัดน่ะเริ่มเป็นอันนั้นแล้วบัดเห็นบ่ นี่มันก็สิมีสีสันครับผมคันใส่พริกลงไปคันบ่ใส่พริกนี่ก็จืดเจ้าเลยแหละครับมันก็รวดกินน้ำเปล่า อืม รอครับผม รอให้มันเดือดแล้วเรามาชิมน้ำว่ามันสิรสชาติแบบใด อืม รอให้มันสุกก่อนครับ นี่แหละครับเมนูบ้านๆถึงเฮ็ดให้มันเป็นตากินมันก็แซ่บคือเก่า พออยู่ต่างถิ่นต่างแดนสิกินเลิศหรูบ่ได้ครับบ่มีเงินส่งบ้าน นี่แหละครับพี่น้องครับคันใส่พริกแห้งออกมานี่แหละเวลามันเดือดๆมามันจะเป็นสีแดงๆนี่ครับก็เป็นตะกินอีกแบบนึง
แต่ว่าอาบน้ำดีอยู่
เนี่ย
อหย่างอ่ะ
เอาใส่พริกแห้งเพื่อหยังครับเพื่อสีสันครับผมที่จริงพริกดิบก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าผมบ่ได้ใส่เนาะ
ต้มหยังเหรอครับคุณสุวิทย์ครับ
เฮ็ดให้มันเป็นตะกินเฮ็ดให้มันเป็นตะกินตีตีมันบ่แตกขนาดว่าผมตีแล้วมันยังบ่แตกอยู่เป็นแผ่นอยู่ เอา หม้อเดือดแล้วครับพี่น้อง ปรุงเครื่องได้ที่แล้วเนาะครับเนาะหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปครับพี่น้องครับอันนี้เป็น กวางตุ้งนะครับนี่กวางตุ้งใส่ลงไปครับ กวางตุ้งก็มีผักหอมบัวใหญ่บ้านเพิ่น กะหล่ำ นะครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับข้นครับผม โอ้ยหอม หอมแห้ง แต่บ่แดงเลยครับอยากเขาเจ้ากินน้ำบ่ได้ อื้อหือ นี่นะครับเมนูขัวไข่ โอ้ยหอมหอมผักบัวใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันคันใส่พริก อันนั้นมันสิเป็นออกขาวๆมันสิบ่เป็นสีแดงๆ มานั่นผู้ใดย่างมากก็โหเด้นี่ เสียบตามโคกเดียม นี่นะครับก็สิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง
อิหยังล่ะนั่น ต้มไข่
ขัวไข่ครับขัวไข่เมืองสกลมันต้มไข่ได้ อืม
เซฟตามกระทะเหล็ก เอิ้นกามเองเอิ้นตามเด้ออย่าเอิ้นกามเด้อ
ตามันแจ้งมันยัง
ว่า
เมนูนี้พร้อมเสิร์ฟลงถ้วยแล้วครับพี่น้องครับ
เอาไป ปรุงก่อนบ่
เอาเอกไปบุก
เอา เมนูไข่
น้ำเด้อบ่แม่น
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง
ไอ้ไอ้ที่
ตักลงไปครับนี่แหละเมนูไข่ห่อแซ่บๆเป็นตะกินว่า
ที่เขาต่อขึ้น
ตำถั่วนี่ตำถั่วนี่ตำ
มูเจ้าว่า นะ
เข้าเอาสิบ่
ขัวไข่ครับขัวไข่
ข้าวเหนียวเด้คือบนหนึ่งมันได้หรอบ่เดี๋ยว
เสียน้ำอย่างเสียน้ำฮ้อน
น้ำห่อนแล้ว
เสียน้ำฮ้อนไปล้างเมือกเอาก่อน
ไปล้างแล้ว
น้ำฮ้อนแห้งบ่น้ำฮ้อนไปกดทึงๆบ่โดนน้ำฮ้อน
ก็ไต่แล้วว่ะ
ถ้าน้ำฮ้อนน้ำ
นี่แหละครับสีสันออกมาก็จะเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
สาวน้ำ สาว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  ล้างน้ำเอาก่อน
ครัวอีสานพลัดถิ่นครับมื้อนี้
อ่าเสียน้ำฮ้อนทั้งทึงต้อง
อือหื
ล้างน้ำเมือกออก
อ
น้ำเข้า
เจียวเป็นเจียวเลยครับ
ถือมีคือเป็นตาย้านจังวะ ยามถือมีดแล้วคือเป็นตาย้านจังวะ
เสิร์ฟครับผมเตรียมจานมาคั่วพี่น้อง
กูโกงโกงว่าคักเลยแล้ว
สดน้ำมันร้อนบัดนี้กับใส่กับตำบักทั่วบัดนี้
โอ้มีบัดนี้ กินบ้านเด้อเอ้ย
แต่งหน้า แต่งหน้าด้วยพริกครับผม นี่ แต่งหน้าด้วย
แต่แม่นเฮาเฮ็ด
สาวลายว่าทัน
ซุ่มนี่ตั้งไว้ใจพี่ ฮะ อันซุ่ม เสียงพวกเฮาแต่ว่าแม่นเฮาเฮ็ดแนวตั้ง
นี่แหละครับขัวไข่ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับผมพิเศษที่สุดแล้วของมื้อนี้
ไม่เกี่ยวตู้นี่พี่เหลี่ยมไปตั้งระเบียงทำไม แล้วบ่ใส่ ไม่เกี่ยวกัน
เมนูต่อไป
ได้อยู่หนูจักผมก่อน
ตำบักทั่วนะครับเด้อบัดนี้ เอา
นี่นี่ไปซับ
ตำบักทั่วตำบักทั่ว
ซับหมูซับไก่
สดน้ำฮ้อนๆกับตำบักทั่วเผ็ดๆนัวๆไปอย่างนี้เข้ากันเป็นให้ครับผม เมนูตำบักทั่วเมนูที่สองพร้อมเสิร์ฟครับผม
เดี๋ยว เรื่องเงินออกเดี๋ยวเขาจะพาไปหา
อืม
จันทร์ใส่ไหม ไปตลาดหนังขาด
ตำบักทั่วกับหัวไข่นี่สุดยอดแล้ว
วันหยุดวันหยุดวันศุกร์วันศุกร์นี้
เอาได้อยู่เอาไป
ฮะ เลี่ยม ศุกร์ศุกร์อาทิตย์หน้านี่ศุกร์ที่ว่าหลังจากวันหยุดของเรานี่ วันศุกร์อาทิตย์หน้านะจันทร์อังคารเนี่ยที่ว่าเงินสิออกเนี่ยวันศุกร์อาทิตย์หน้านี่หยุดเลยเนาะแม่นบ่วะ
นี่แหละครับ คกกับสากนี่เหลี่ยมบ่แล้วมื้อนี้
น้องเขาว่าวัน
อืมโอ้ยนั่นโอ้กล้องควม
มือเฮาอยู่บ่นี่มื้อ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับผม
หยุดสี่มือ เขาหยุดสี่มื้อหมด
ตำแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ